ดุอะไรบ้างใช้ ส่วนผสมเครื่องปรุงอะไรบ้าง มองเพื่อนๆปลายทางด้วยใช้อะไรบ้าง
ใช้น้ำปูนใส
ก่อนน้ำปูนใสก่อนน้ำปูนใสต้องบอกก่อนใช้อะไรคะชนิดแรกเลยใช้อะไรลูก
ใช้กล้วย
กล้วยสีอะไร
สีเหลืองอมเขียวค่ะ
สีเหลืองอมเขียวนะคะ ประมาณ1หวีหรือ
12 ลูก
12 ลูกนะคะหรือมากน้อยกันก็แล้วแต่นะคะและอะไรอีกลูก ที่มีกลิ่นหอมหอมอะไรคะ
น้ำตาล
น้ำตาลใช้น้ำตาลปี๊บถ้าไม่มีน้ำตาลปี๊บเปลี่ยนเป็นน้ำตาลทรายก็ได้แล้วอะไรอีกคะ
ทราย
น้ำเปล่าใช่ไหมลูกแล้วก็น้ำปูนใส ขวัญลูกลองบอกเพื่อนๆปลายทางสิคะว่าขั้นตอนในการที่เราทำกล้วยเชื่อมวันนี้ขั้นตอนแรกทำอย่างไร
ปอกเปลือกกล้วยค่ะ
ปอกเปลือกกล้วยนะคะแล้วก็
ผ่ากล้วยเป็น2ชิ้น
ผ่าครึ่งหั่นให้ได้
4ชิ้น
4 ชิ้นนะคะ หลังจากนั้นทำยังไงต่อลูก
ใส่ในน้ำปูนใส
แล้วก็นำกล้วยที่หั่นแล้วไปใส่ในน้ำ ปูนใส แช่ไว้ประมาณครึ่งชั่วโมงนะคะเพื่อให้กล้วยนั้น แข็งนะคะ เวลาเอามาเชื่อมจะได้ไม่เละนะคะเสร็จแล้วเราก็นำ
กล้วย
กล้วยที่แช่น้ำปูนใสแล้วก็นำไปทำไมต่อลูก
ใส่
ใส่ในนี้เลยเหรอคะ ทำไมต่อ นำไปล้าง ลืมแล้วลูกนำไปล้างให้สะอาดแล้วเราก็เอามือหยิบมาเฉพาะ กล้วยที่ล้างแล้วแยกออกนะคะ เสร็จแล้วเราก็ใช้ น้ำตาลปี๊บ กับน้ำเปล่า ตั้งไฟ เคี่ยวพอเดือดพอเดือดแล้วเราก็นำกล้วยที่เตรียมไว้มาทำไมคะ
ใส่
มาใส่ไว้ในกระทะ นะคะ ใส่กระทะตอนนี้ทุกคนกำลังรออยู่ว่าเมื่อไหร่กล้วยในกระทะนี้จะเหมือนในภาพกลายเป็นกล้วยสีแดงน่ารับประทานนะคะต้องรอสักนิดหนึ่งทำอาหารต้องใจเย็นๆเคยได้ยินไหมคะลูกทำอาหารให้อร่อยต้องใจเย็นๆถ้าเราเร่งไฟเพราะเราใจร้อนกระทะนี้อาจจะเป็นไงคะ ไหม้ ให้ใช้ไฟปานกลางนะคะรออีกสักนิดนึงพอน้ำตาลแห้งน้ำตาลก็จะไปรัดที่กล้วยนะคะทำให้กล้วยนั้นเหนียวนุ่มได้รสชาติเวลาจัดเสิร์ฟเราอาจจะเสิร์ฟใส่ถ้วยขนมโรยด้วยมะพร้าวขูดหรือ ราดด้วยน้ำ
กะทิ
กะทิใส่เกลือป่นนิดหน่อยในกะทิรสชาติจะออกเป็นไงลูก หวาน เค็มนิดหน่อยนะคะบางคนทานชอบใส่น้ำแข็งด้วยก็มีนะคะ คิดว่ากลับไปบ้านไปทำได้ไหมลูกทำได้ก็ขอให้ไปทำจริงๆลูกไหนใครกลับไปแกงส้มบ้างที่บ้าน หลังจากเรียนแล้วใครไปแกงส้มเองที่บ้านบ้าง โอ้ยดีใจมากเลยลูกทุกคนยกมือเป็นแถวเลยนะคะดีใจมากเลยที่เด็กๆนั้น เรียนแล้ว ปฏิบัติจริง ปฏิบัติโดยการรับประทานใช่ไหมคะ อ๋อค่ะต่อไปมาดูสัปดาห์หน้าต้องเรียนเรื่องอะไรบ้างขอสไลด์ด้วยค่ะ สัปดาห์หน้านะคะเรื่องอาหารเราจบกันแล้วนะคะสัปดาห์หน้าเป็นเรื่องของงานเกษตรนะคะหัวข้อ วันพุธที่31สิงหาคมนะคะเรื่องความรู้พื้นฐานด้านการเกษตร รู้จักเครื่องมือเกษตรนะคะหัวข้อ ความรู้พื้นฐานด้านการเกษตร รู้จักเครื่องมือเกษตร นักเรียนคะกล้วยเนี่ยจะมียางนะลูกเวลานักเรียน ปอกกล้วยตัดกล้วยระวังยางจะเลอะเสื้อนะคะ ซักออกยากนะคะต้องรีบซักด้วยนะลูก เอกสารศึกษาความรู้นะคะศึกษาค้นคว้าใบความรู้ใบงานเครื่องมือเกษตรให้หนูนำภาพเกี่ยวกับเครื่องมือเกษตรมานะคะไม่ต้อง แบกจอบเสียมมานะลูกแค่ ภาพประกอบเครื่องมือเกษตรนะคะ นักเรียนคะการทำขนมนะคะการถนอมอาหารโดยวิธีการเชื่อมกล้วยเชื่อมทำได้ไม่ยากนะคะเด็กๆได้ฝึกปฏิบัติด้วยตนเองในวันนี้สนุกไหมลูก สนุกชอบทำอาหารไหมคะชอบถ้าชอบจริงต้องกลับไปปฏิบัติที่บ้านความรู้เหล่านี้จะได้ไม่ลืมนะคะทำแล้วหนูอาจจะทำจนชำนาญสามารถประกอบอาชีพหารายได้ด้วยตนเองได้ด้วยการทำขนมหวานกล้วยเชื่อมนะคะค่ะพบกันใหม่สัปดาห์หน้านะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ
นักเรียนทั้งหมดทำความเคารพ